สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ป้องปายด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา สู่ขู่สู่คนนะครับ มื้อนี้อยู่กับช่องหากินหมานคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็มายามโต่งครับบ่รู้ว่าสิได้บ่ได้นะครับ ก็รอลุ้นกันเลยนะครับ ไปเลยครับไปยามกันเลยครับ อันแรกกับบ่มีนะครับมีแค่นี้ครับ ไปรุ่นอันต่อไปกันเลยครับว่าเฮาสิได้บ่มื้อนี้ก็ได้ นี่นะครับสวนผักของเขา ก็บ่ทันได้มีหยังคืบหน้าครับเพราะว่าผักบ่ทันใหญ่ นี่ต้นหอมนะครับ ผักหลายอย่างอยู่ครับ แต่บ่ทันใหญ่ครับ ครับ เดี๋ยวไปถามเบิ่งกันต่อครับว่ามันจะมีอันต่อไปบ่ ผมก็บ่รู้ครับใส่ไปจากอันก็บ่รู้ ผมเป็นคนใส่นะครับ เป็นคนยาม อันที่ได้มาเราก็ปล่อยครับ เพราะว่ามันยังน้อยอยู่ อันที่ได้มาเราก็ปล่อยครับ นี่ครับ มันจะน้อยๆครับน้อยๆแล้วก็หอยจูบ หอยน้อยครับ นะครับอีกอันหนึงอยู่นี่นะครับเดี๋ยวไปเอาลงมากันนะ นี่ครับพี่น้อง รู้สึกว่าสิมีปลาใหญ่อยู่ครับ หาตั้งกองก่อนนะครับ จึ๊บนี่ เหนียวใส่เขาก็ไม่ได้ออกมานะครับ เฮ้ย นี่นะครับพี่น้อง ตัวบุกเอฟครับ ปลาดุกครับ นี่นะครับหมายต่อไปที่เอามาใส่จี้มาใส่เบ็ดครับ แล้วก็มีอย่างอีกเนาะ เห็นบ่เนาะครับ เดี๋ยวดูก่อน ยังอยู่ซื้อนั่นเห็นอยู่นะครับ โอ้ส่งแตกเก่าบ่เนาะ ขอหน่อยนะครับ ปล่อยปล่อยครับ มันจะเล่นเติบโต นี่ครับ แมงตับเต่านะครับ กุ้งฝอย อ๋อจะเฝ้างั้น อืม โคหน่อย ตัวลูกคอกนะครับโอ้โอ้โอ้อย่ากัดหูกูนี่มันจะได้ เออ ปล่อยนะครับปลาลูกคอกอันนี้ไง โอ้อย่ากัดหูกู หินกัดหูนะครับ หินก็คือตัวน้อยๆนะครับ
Okay.
จักผมสิเอิ้นว่าหยังหินก็ได้ ผมก็ไม่รู้นะครับหินภาษาไทยเขาเอิ้นหยังเอิ้นว่าหินบ่ครับ
Wow.
นี่นะครับแมงจีเต่ากับกุ้งฝอยปล่อยนะครับ ว่าเห็นกระปูตัวนึงครับไปเด็กก็ไม่รู้ นี่ไงเจอแล้ว นี่นะครับกระปูนี่ นี่นะครับ นี่ครับกระปู กระปูนะครับเราให้ถือไปเลยครับใส่ถุงสูงนี่กัดทำบ่ครับ ใส่ถุงสูงก็ได้ครับ นี่นะครับผลงานเฮามื้อนี้ ฝุ่นแล้ว มื้อนี้ก็ บ่มีอย่างไรครับ พามายามตรงน้ำทงน้ำนาครับ เอา เอาเอากระปูยี่เลียนหนีครับ ใจเย็นๆน้องอยู่ในถุงสูงไอ้ก่อน อย่ากัดของไอ้ก็พอ ไปแล้วครับ นี่แหละครับ เอากัน ได้อาหารมือนึงนะครับโอ้ หลายมืออยู่ครับตัวนี้ ไปกันเลยนะครับเราก็ยีกลับบ้านกันแล้วครับ เราก็ไปชั่งน้ำหนักให้เบิ้งอยู่บ้านนะครับ พอกันอยู่บ้านพุ่นแล้วครับ เราไปชั่งเบิ้งว่าตัวนี้มันจะ มันเป็นโลพุ่นแล้วครับผมว่า ตัวนี้เติบนะครับ เดี๋ยวอีพีหน้าเขาก็มาใส่เบ็ดให้เบิ้งครับว่ามันจะถือตัวไปเงี้ยๆจังสิบ่ มารอชมกันเลยนะครับเออเอออย่าดูดอย่าดูด รอชมกันว่า อีพีใส่เบ็ดเขา ที่ได้ปลาบ่ครับเพราะว่ายามต้มมันก็ถือตัวบ่ง่ายนะครับ ใส่เบ็ดเขาที่ถือบ่ ต้องรอชมครับมือว่างครับเดี๋ยวผมมาใส่ให้เบิ้ง วันนี้ก็ไปใส่ส่งขายยาวมาครับขันขายนะครับ ขันขายภาษาไทยเขาเรียกว่าอย่างเนาะ แจ็คเลยด้วยครับ ขันขายบ่ครับ ภาษาอังกฤษก็ขันขาย ถึงแล้วครับ สนุกว่ามาผู้เดียวก็ว่าผู้เดียวนี่แหละครับ ก็กับยากับ กันเทนะไปแล้วครับ จักผู้ใดสิเว้าน้ำครับมาคนเดียว ไปแล้วครับพ้อกัน อยู่บ้านครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ เต็มหน้ากระแตงรถนะครับ นี่นะครับโหลนึงนะครับ นี่นะครับ เชฟนะครับ